โอเคครับ วันนี้เราจะมากินโกปีนะครับ ที่ร้านอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูดูคิวก่อน อันดับแรก <laughs> ร้านท้องถิ่นพี่เขาพามา เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดินเดินเดินไปดูกันนะครับ ว่านี่ชื่อร้านอะไร Toh Chu Coffee นะครับ ตรงถ้าอ่านไม่ผิด เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ย ดูคนแบบเยอะมาก เดี๋ยวพี่เดวิดเดินไปอีกซอยหนึ่งนะครับ เดินไปอีกซอยหนึ่งเพื่อจะ ไปหาพี่เอเลนนะครับ ร้านร้านเล็กๆ แต่ว่าดูคนนะครับ คิวเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องมาชิมกันเป็น beef half egg half boiling egg นะครับ ขนมปัง ไข่ ลวก แล้วก็โกปีก็คือกาแฟของเขานะครับ นี่ท่าน
นนท์มึงรู้มาทำไม
ฮัลโหล
มึงรู้มาทำไม
ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ได้เข้ามานั่งในร้านนี้เลยนะครับ
แก๊งแก๊ง
ร้าน
ตรงนี้ไหม
ตูนคาเฟ่อะไรเนี่ยครับ ดูดูดู ดูดูไอของคนอื่นเขากินไหม นะครับ
ไม่ได้หรอก
เนี่ยเดี๋ยว ดูข้างหน้านะครับดูข้างหน้า แบบเยอะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเมนูนู่นเห็นไหมครับไกลๆ น่าจะโตนคาเฟ่โตซุนคาเฟ่อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ชื่อชื่อ เดี๋ยวเรารอออเดอร์นะครับ
จะแบบ
ไม่มีครับ เดี๋ยวเอาของผมแป๊บหนึ่ง อ่าเพื่อนๆครับนี่ครับ อ่า อะไรเนาะ
เขาเรียกว่า
นานาซาลักซานะครับ ข้าวยำของที่นี่โอ้ยเผ็ดครับเนี่ยดู
เรียกอะไรนะ
ให้ให้ดูนะครับ
นาสิกเมอร์แมน
อ่านา นาซาลักมา
เลือกแต่เช้าเลย
อร่อยครับอร่อย จะเผ็ดมาก มีปลากรอบแล้วก็ มีเอ่อไข่ครับ อ้าวนี่แหละครับ อาหารเช้าแบบสไตล์ของชาวมาเลนะครับ แล้วก็โกปี อันนี้คือของ signature ที่ร้านก็คือ ไข่กับ ไข่ลวกแล้วก็ขนมปังปิ้งนะครับ ที่ปิ้งโดยเตาถ่านเป็นร้านตำนานระดับโลกนะครับ โกปีก็คือกาแฟข้างทาง แบบฉบับอาหารของชาวมาเลเซีย หรือชาวเปอรานากันนะครับ ลูกครึ่งมุสลิมจีน นะครับ แวะมาทานได้กันที่ปีนังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจช่อง Kawin On Tour นะครับ